โดนครับ โดนครับคุณผู้ชม โดนครับ โดนครับผม โดนนะครับ ไม่รู้ปลาอะไรนะครับ โอ้ย โอ้ย ไปครับบริเวณนี้ โอ้ย โดนครับ โอ้ย โดนครับ น้ำมีสวิงปะ